Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการอัปเดตสู่ eFootball 2026 หรือว่าเวอร์ชัน 5.0 นะครับผมก็พยายามรวบรวมข้อมูลในมุมมองในเรื่องต่างๆเนี่ยแยกออกเป็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับเพื่อนำเสนอให้เราได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ตั้งใจจะทำหลายวันแล้วนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของฟังก์ชันใหม่ ระบบใหม่ที่จะช่วยทำให้ค่าพลังของทีมของเราของนักเตะเราเนี่ยมีค่าพลังที่สูงขึ้น เหมือนเป็นลูกเล่นใหม่อีกหนึ่งลูกเล่น แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่เคยทำมาก่อนแล้วหรือไม่ไม่ว่าจะเป็น eFootball หรือว่าเกมฟุตบอลเกมอื่นนะครับผมนั่นก็คือระบบ Link-up Play นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าไอ้ระบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงข้อมูลที่พี่โคประกาศมาเนี่ยนะมีอะไรให้เราน่าคิดบ้างนะสำหรับระบบนี้ครับไปดูกันครับระบบ Link-up Play กับระบบ Treasure Link เนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับไอ้ตัว Treasure เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกล่องสมบัติเพื่อจะเล่นอีเวนต์เคลียร์ภารกิจต่างๆ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับผมตรงนี้เนี่ยณวันที่จัดงานอีเวนต์วันที่ 21 ที่ผ่านมานะก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับพิธีกรแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับคอนเซปต์ของภาคหน้าหรือว่า 2026 เนี่ยเหมือนตัวเกมอยากจะให้เรามีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกันนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเองนะครับหมายถึงเราและเพื่อนและคนอื่นนะที่เล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับและรวมถึงนักเตะและโค้ชหรือผู้จัดการทีมในทีมนั่นเองนะครับระบบ New Link-up Play ระบบ Link-up Play นั่นแหละนะคือเป็นของใหม่นะต้องใช้คำว่า New เลยนะแต่ว่ามันจะเป็นของใหม่หรือเปล่าสำหรับในมุมมองของพวกเรานะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะรวบรวมในมุมมองของไอ้ระบบที่มันอาจจะคล้ายคลึงกับ Link-up Play นี้นะครับในวันนั้นเนี่ยทางพิธีกรก็ได้แค่อธิบายคร่าวๆนะครับว่าระบบ Link-up Play เนี่ยมันคือระบบที่จะเชื่อมความสัมพันธ์นะครับผมระหว่างนักเตะและผู้จัดการทีมและโค้ชนะครับผมหากนักเตะที่เข้ากันในที่นี้หมายถึงอาจจะมีคุณสมบัติบางอย่าง หรือว่าประสบการณ์บางอย่างที่เชื่อมถึงกันได้ทำให้นักเตะเหล่านั้นอาจจะมีค่าพลังสูงขึ้น หรือว่าอาจจะมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับหรืออธิบายให้เห็นภาพนะครับผมยกตัวอย่างซัวเรสกับเมสซี่อาจจะมีความสนิทกันนะครับผมเคยเล่นด้วยกันเป็นแก๊ง girl group MSN ด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดกรณีที่จับมาร่วมทีมเดียวกันนะครับประกอบกับนะครับในคำอธิบายวันนั้นเนี่ยเขาพูดถึง manager หรือว่าผู้จัดการทีมด้วยนะครับผมก็หมายความว่ามันอาจจะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนอกเหนือจาก 2 นักเตะที่มีความเชื่อมโยงกันนะที่มีเคยเล่นด้วยกันมีประสบการณ์ร่วมกันเป็นเพื่อนกันซี้กันเข้าขากันอะไรเงี้ยนะอาจจะต้องพึ่งพาคุณสมบัติบางอย่างหรือลูกเล่นบางอย่างของผู้จัดการทีมด้วยนะครับเพื่อเพิ่มเรื่องของค่าพลังของนักเตะให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับพูดแบบนี้แล้วเนี่ยใครที่กำลังจะซื้อโค้ชปัจจุบันอาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าพออัปเดตใหม่มาเนี่ยอาจจะมีโค้ชเวอร์ชันใหม่มาผู้จัดการทีมเวอร์ชันใหม่มาเพื่อจะเชื่อมโยงนักเตะเหล่านี้ให้มีค่าพลังสูงขึ้นหรือไม่อย่างไรก็ดีครับผมใน งานวันนั้นเนี่ยก็พูดเพียงแค่นี้นะครับไม่ได้อธิบายขยายความเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือผมพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับทีนี้ถ้าเราเจาะลึกไปนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วระบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นของใหม่หรือเปล่ามันจะเป็นของเดิมที่เคยมีในเกม eFootball ในเกม PES นะครับผมหรือแม้กระทั่งในเกมฟุตบอลเกมอื่นอย่างเช่น FIFA หรือ FIFA ออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าถ้าเป็นเกม FIFA อีกค่ายหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องคล้ายๆแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มคุณสมบัติค่าพลังของทีมค่าพลัง overall ของนักเตะคล้ายๆกันในอดีตนะครับผมเช่นถ้าเป็นเกม FIFA ภาคเก่าๆนะครับมันจะมีระบบเคมีอยู่นะระบบเคมีเนี่ยคือเราจัดทีมมันจะมีเส้นๆแบบนี้นะคือเราจัดทีมให้เข้ากันกับเงื่อนไขของเคมีนะครับผมเช่นสโมสรเดียวกันสัญชาติเดียวกันตรงตำแหน่งอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีเส้นสีเขียวอยู่เส้นสีเขียวก็คือจะเพิ่มค่าพลังนะถ้าเป็นสีเหลืองก็คือปกติถ้าเป็นสีแดงก็คือจะลดค่าพลังนะอันนี้คือเกมภาคเก่าๆแต่ว่าภาคใหม่ๆจะไม่มีแล้วจะไม่มีเส้นแบบนี้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นเกม FIFA นะ เนี่ยถ้าเป็นเส้นสีแดงค่าพลังจะลดลงด้วยนะจะถูกลงโทษด้วย <laughs> อันนี้คือสมัยก่อนนะจะเป็นภาคต่ำกว่า 2023 นะลงไปนะครับก็จะมีเส้นๆอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นอีกเกมหนึ่งนะก็ค่ายเดียวกัน FIFA Online 4 สมัยก่อนนะฮะเมื่อก่อนผมก็เล่นอยู่นะบางคนก็น่าจะเคยดูคลิปอยู่ผมอยู่นะครับผม FIFA Online 4 เนี่ยจะมีอีกลูกเล่นหนึ่งที่ไม่ใช่ระบบเคมีจะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะครับผมก็คือระบบ Team Color ครับนี่ระบบ Team Color คืออะไรครับระบบ Team Color เนี่ยคล้ายๆกับ BCL ที่ผมจัด full season full color สโมสร full color ทีมชาตินั่นแหละนะครับถ้าเราจัดทีมที่มีนักเตะจากสโมสรเดียวกันโลโก้สโมสรเดียวกันนะครับผมหรือว่าทีมชาติเดียวกันจะคล้ายๆกันนะครับมันก็จะเพิ่มค่าพลังหรือว่าเพิ่มลูกเล่นเพิ่ม boost ของนักเตะขึ้นไปนะครับสำหรับนักเตะที่ส่งผลนะฮะมันก็ทำให้เรามีสีสันนะฮะมีความหลากหลายในการจัดทีมนะบางคนทำ full team แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอันนี้คือเป็น full color มาดริดเนาะก็จะได้ค่าพลัง overall ของนักเตะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะไม่ใช่แค่เกมฟีฟ่านะจริงๆมันก็จะมีเกมฟุตบอลอื่นๆอีกนะที่ผมเคยเล่นอย่างเช่นฟุตบอลมาสเตอร์อะไรเงี้ยมันก็จะมีการจัดแบบนักเตะคู่หูนะ3ทหารเสือถ้าเกิดยังอยู่ในทีมเดียวกันค่าพลังจะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะอันนี้อธิบายคร่าวๆนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งเกม PES ของเราในอดีตนะครับผม PES 2020 2021 เนี่ยก็จะมีระบบของ Boost Card Iconic Moment นะครับการ์ด Iconic Moment นะฮะอย่างเช่นการ์ดลูมินิเก้นะครับผมการ์ดโอลิเวอร์คานเบคเคนบาวเออร์เงี้ยทำไมค่าพลังถึง boost สีเขียวนะครับผมทำไมตัวอื่นค่าพลังถึงไม่ boost นะครับระบบ boost ของ Iconic Moment เนี่ยคือแค่เพียงเราปรับใช้โลโก้สโมสรให้ตรงกับโลโก้ของ Iconic Moment นั้นๆนะฮะก็จะได้ค่าพลัง boost เพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยก็จะสังเกตว่าอันนี้ปรับบาเยิร์นก็จะ boost เฉพาะนักเตะการ์ดบาเยิร์นเท่านั้นถ้าเกิดเปลี่ยนโลโก้สโมสรนะเปลี่ยนทีมที่ใช้เนี่ยเสื้อแข่งนะครับเป็นแมนยูเนี่ยเบคแฮมร่างนี้ก็จะ boost เหมือนกันหรือบาซ่านะครับเนี่ยอันนี้คือบาซ่านะนักเตะบาซ่าก็จะ boost ใช่ไหม boost สีเขียวค่าพลังจะเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเล่นแล้วมีอรรถรสมากขึ้นในการจัดทีมนะโดยเฉพาะถ้าเกิดทำ full color ในภาค PES นะครับเรียกว่า boost icon นั่นแหละเหมือนเป็นลูกเล่นแต่ว่ามันก็ ขาดหายไปเมื่ออัปเดตเป็นซีรีส์ eFootball นะครับผมฟังก์ชันนี้จะยังไม่กลับมานะครับก็รอวันกลับมาฉันรักเธอเหมือนกันนะระบบนี้นะแต่มันอาจจะกลายร่างกลายพันธุ์เป็นเรื่องอื่นแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมที่มาต้องแบบใช้โลโก้สโมสรแล้วก็มา boost ค่าพลังนักเตะเนี่ยมันอาจจะดูแบบดึกดำบรรพ์เกินไปไหมอาจจะไม่เหมาะสมด้วยนะครับ boost แบบอื่นน่าจะดีกว่าแทนที่จะต้องมาบังคับใช้โลโก้สโมสรอะไรประมาณนี้นะผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับถ้าเกิดตัดภาพมาในภาคปัจจุบันนะครับผมมันยังไม่มีระบบ boost อะไรเลยที่สามารถทำให้เราทำ full team แล้วเนี่ยค่าพลังนักเตะเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ยังขาดหายไปที่ยังไม่กลับมาต้องใช้คำนี้ยังไม่กลับมาในภาคซีรีส์ eFootball นะครับใครที่เป็นสาย full team ผมเชื่อว่าต้องชอบแน่ๆถ้าเกิดระบบนี้กลับมานะทำ full team แล้วค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับ full team หลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบที่เราจัดกันไว้นะครับผมอาจจะได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะปีศาจแดงแมน <laughs> ถ้าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณน่าจะคิดตามทันแล้วคิดว่าไอ้ระบบ New Link-up Play ตรงเนี้ยนะอันนี้คือเป็นภาพ Official นะภาพนี้เป็นภาพ Official ทางการที่พี่โคบเปิดตัวมาในวันนั้นนะครับวันงานนะครับผมก็จะมีการเชื่อมโยงกันระหว่าง2นักเตะตรงนี้นะครับแล้วก็ภาพ background พื้นหลังก็จะเป็นผู้จัดการทีมนะครับนั่นหมายความว่าเงื่อนไขของการเพิ่มค่าพลังตรงนี้จากระบบ Link-up Play ตรงนี้มันไม่ใช่แค่นักเตะอย่างเดียวนะครับตามคำอธิบายเนี่ยต้องเป็นที่โค้ชด้วยนะครับผมอ่ะถ้าแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ระบบเคมีและระบบเคมีมันแค่จัดทีมให้แบบตรงสัญชาติกันใช่ป่ะของฟีฟ่านะตรงสัญชาติกันทีมเดียวกันนะครับผมหรือว่า full color ก็ตามจะไม่ได้มีเงื่อนไขของโค้ชมาเกี่ยวข้องรวมถึงระบบ boost ของ Iconic Moment ในภาค PES เช่นกันนะครับแต่คำอธิบายและรูปภาพประกอบตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีเงื่อนไขของโค้ชหรือผู้จัดการทีมเข้ามาเกี่ยวข้องในการเพิ่มค่าพลังระบบใหม่ New Link-up Play นี้ด้วยนะครับนะย้อนไปที่ใครที่กำลังจะซื้อโค้ชเนี่ยมันอาจจะมีโค้ชเวอร์ชั่นใหม่ลูกเล่นใหม่นะครับผมที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับนักเตะนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีผู้จัดการทีมที่ไม่มี boost นะครับมี1 boost มี2 boost นะครับผมแล้วก็มี skill ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังของนักเตะอีกนะบวก speed 1บวก shooting 1อะไรประมาณนั้นนะครับผมลูกเล่นมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดไอ้ระบบทีมที่มีตัวช่วยของโค้ชแล้วเพิ่มค่าพลังจริงๆในภาค PES มันก็มีเช่นกันนะครับย้อนไปในภาค PES 2018-2019 สมัยนั้นลิเวอร์พูลยังมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับผมเนี่ยมันจะมีระบบ Team Spirit อยู่ครับนี่ค่า Team Spirit นะครับผมหรือเราเรียกสั้นๆว่าค่าทีมนะครับแล้วเวลาถ้าเกิดเราทำให้ค่าทีมตรงนี้มันเพิ่มขึ้นสูงสุดก็คือ 99 นะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมมันจะมีออร่าอยู่ใต้นักเตะด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีสีส้มๆสีเหลืองๆนะครับผมและบางคนเนี่ยถ้าเกิดค่าทีมมันไม่เข้ากับเพื่อนเนี่ยนะฮะตรงนี้มันก็จะไม่มีค่อยมีสีไม่มีค่อยมีออร่านะครับเนี่ยมันทำให้เราดูแล้วดูง่ายนะครับว่านักเตะคนไหนเนี่ยเล่นกับทีมบ่อยๆนะพูดง่ายๆคือโค้ช1คนนะครับเนี่ยโค้ชคนเนี้ยนะเล่นสไตล์อะไรถนัดสไตล์อะไรนักเตะที่ไม่ค่อยได้เล่นด้วยไม่เข้ากันมันจะมีค่าความสัมพันธ์อยู่ค่าความสำคัญนักเตะคนนี้กับโค้ชคนนี้นะมีค่าความ ความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหน เราจะเพิ่มค่าความสัมพันธ์คือเราต้องเอาไปลงเล่นด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าเรียกว่าการปั๊มค่า team spirit นั่นเองนะครับเริ่มต้นแรกๆเนี่ยค่า team spirit มันจะค่อนข้างน้อยนะครับพอเล่นค่า team spirit น้อยปุ๊บเนี่ยนะมันจะเล่นไม่เข้าขากันนะครับนักเตะจะวิ่งมั่วนะฮะวิ่งไม่เป็นทิศเป็นทางนะครับถือว่าเป็นสีสันมากนะครับใครอยากได้ค่า team spirit สูงๆเนี่ยก็ต้องปั๊มกันเลยนะฮะต้องปั๊มต้องเอาโค้ชคนนี้กับทีมชุดเนี้ยลงเล่นด้วยกันบ่อยๆลงเล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับอันนี้ภาค 2020-2021 แล้วนะครับไอ้ background ด้านล่างของการนักเตะก็จะเปลี่ยนไปแล้วถึงแม้นักเตะจะเป็นนักเตะบอลขาวก็ตามถ้าเล่นด้วยกันบ่อยๆเนี่ยค่า team spirit ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งสูงยิ่งดีถ้าเกิด team spirit น้อยเนี่ยคือใครเคยเล่นก็จะเข้าใจดีเลยนะครับว่าวิ่งไม่เป็นอ่าวเลยนะครับผมเหมือนเล่นบอลไม่เป็นเลยนะนั่นคือสีสันมากๆนะครับยิ่งทีมสวยๆนักเตะสวยๆนะครับผมไปปั๊มค่า team spirit มาเนี่ยพอมีนักเตะใหม่เข้ามาคุณต้องมาเพิ่มค่า team spirit ของนักเตะคนนั้นอีกอ่ะมันจะลิงก์กันนะครับพูดง่ายๆจะลิงก์กันว่าโค้ชคนนี้กับนักเตะคนนี้กับนักเตะคนนี้ของนักเตะแต่ละคนในทีมเราเนี่ยมีค่าความคุ้นเคยนะครับผมกันแค่ไหนมันจะมีแต้มแต้มนั้นอยู่นะครับเมื่อจับลงด้วยกันมันก็จะทำให้ค่าพลังสูงขึ้นไม่รู้ว่าไอ้ระบบใหม่ New Link-up Play เนี่ยมันจะคล้ายๆแบบนี้หรือไม่แต่ถ้าฟังจากคำอธิบายมันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าเชื่อเหลือเกินและเชื่อเหลือเกินนะมีความเชื่อเหลือเกินว่าพี่โคคงไม่เอาระบบเก่าแบบเหมือนเดิม 100% มาสร้างใหม่นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นระบบเก่าเมื่อกี่ปีที่แล้วอะครับ 6-7 ปีที่แล้วอะตั้งแต่ภาค PES อะจะเอาแบบของเดิมเป๊ะๆมาเนี่ยแบบ 100% ผมว่าไม่ใช่นะครับแต่อาจจะเค้าโครงคล้ายกันนะครับผมและก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับอันนี้แค่นักเตะกับโค้ชนะนักเตะกับโค้ชคนนี้คนนี้คนนี้นะครับผมแต่ถ้าดูจากคำอธิบายฟังจากคำอธิบายและภาพประกอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่นักเตะกับโค้ชด้วยนะมันนักเตะกับนักเตะด้วยนะฮะนี่เป็นเหตุผลที่เขาอาจจึงต้องใช้คำว่า Link-up Play นะฮะก็คือมีเงื่อนไขสอดคล้องกันระหว่างผู้จัดการทีมหรือโค้ชนะครับผมและนักเตะต่อนักเตะด้วยไม่ใช่แค่นักเตะกับโค้ชอย่างเดียว นักเตะกับนักเตะเองด้วยนะครับผมนึกออกปะนะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับผมและผมจะพูดเรื่องนี้ต่อนะเรื่องของค่าพลังทีม Overall นะครับผมแนวโน้มในอนาคตการ์ดค่าพลังของเกม eFootball ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยครับเราควรจะวางแผนในการเล่นยังไงนะครับในการเก็บการ์ดยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่น่าสนใจและมันก็จะต่อเนื่องกับเรื่องนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรื่องของแนวโน้มค่าพลัง Overall ค่าพลังนักเตะการจัดการทีมของเราเนี่ยเดี๋ยวผมติดไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องนี้ก็พูดถึงเฉพาะระบบ New Link-up Play นะครับอย่างไรก็ตามครับณวันที่อัดคลิปอยู่นี้เนี่ยพี่โคก็ยังไม่ได้มีประกาศอะไรรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบนี้นอกจากคำอธิบายที่เล่าให้ฟังในช่วงต้นคลิปมีแค่นั้นเลยนะพิธีกรพูดแค่นั้นเลยนะครับว่าเป็น booster ของผู้จัดการทีมอีกเรื่องหนึ่งที่จะแบบเพิ่มให้นักเตะมีความ ร่วมมือมีความสอดคล้องเข้าขากัน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ special combo มีเรื่องของskill move หรือ boost อะไรต่างๆ ลูกเล่นอะไรใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอีกนะประมาณนั้นครับผมคุณก็ลองคิดตามแล้วกันนะครับมองในแง่ดีครับก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ทำให้เรามีความท้าทายในการจัดทีมและหาตัวนักเตะมากขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเรื่องนี้ชัดเจนมากขึ้นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I